ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ อ่ามาเบิ่งหมอลำครับ อ่ามาเอาบุญเพิ่นครับพี่น้องครับ อ่าอยู่วัดบ้านซุบสร้างครับ นี่ครับหมอลำกำลังลำอยู่ครับ
เหมือนมนต์บันดาลได้พบผ่านสาวเท่าอายุเจ้าสูงไปไปยังแหง ยามสองเจ้าสาวเจ้า ผู้สาวอยู่ใส่ผู้สาวขอเสียงผู้สาว
ครับงาน วัดบ้านชุมช้างครับ อ่าครับหมอลำครับ อ่าหมอลำซิ่งครับ อ่ายามกลางเว้นครับพี่น้องครับ
วาสนาน้ำพาให้เขา ไม่มักสาวเท่าบ่ได้เจ้าต้องคงแพ้ เอาสาวแหล่บนหน้าจอเลยก็แล้วกันครับ ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บรรณา ตาวันได้หักน้องคืนนานสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บรรณาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันอายเขาฝากนักน้องฝากไว้ที่โปรดสงสารปานีและเห็นใจ โอ้ยอ่อนซ่อนแต่เนาะผู้สาวเนาะ เฮ้เฮ้เฮ้มันสิจะกี่บ้านสิซื้อให้สบาย ไม่ว่าจะอยู่มองไหนแค่นึกเอาที่ใจก็รู้ได้ตลอดเป็นห่วงมาเป็นห่วงเฮ้เฮ้เป็นห่วงใจปวงย้ำเห็นจนอยากตายเป็นเยี่ยมได้สังเคียงน้องในใจ ย้ำโยกย้าย โยกย้ายละเวลาแบ่งเห็นชัดใจมันขับในช่วงอยากฟ้องหาในห้องอยากได้ดี อยากได้ดีอยากได้นอนในของครับ ในห้องละเป็นละเป็นรวมบอนจะสวยเนื้ออ่อนตอนร่มได้เดิมกิน กอดแล้ว เธอมีโลกสอง แต่หัวใจมันลำร้องไม่รู้เสียทำอย่างไร เสียงเพลงบรรยายเรื่องเราแต่ก็เพียง เอาไม่ห่างไม่ห่างไม่ห่าง ห่างบ่ห่างบ่นี่ห่างบ่นี่ห่างบ่นี่ เงินที่แฟนแต่ตามมันธรรมดาละเกินแล้วนะเอ้ย ได้แป๋วได้ปอนก็พอว่าก็เป็นละนาหากให้น้ำใจไว้ก็ว่าฟังให้น้องไอ้ของก็โซได้น้องเพียงอย่าทอดชีวิตกับแม่อางกันแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามา ให้ติดต่อโดนไอ้อะไรเพิ่งก็ตามสร้างมันบ่พังสร้างมันบ่ห่างแล้วจังก็ทอได้น้องเดียว เป็นไดเนาะผู้สาวทั้งสองคนก็พ่อลุกก็ลุกได้แล้วเด้อ โอเคเยี่ยมมากครับเยี่ยมมากชนแก้วอายุพ่อผมจะจับไหนอยู่ใช่สลาเนาะโอเคโอเคให้ว่ากับพี่น้องจังเข้านังสกรนะอาจารย์คนตีกับหมอลำยังบ่ทันได้ใส่กันอยู่ เดี๋ยวนะเขายังบ่ทันได้ลงร้อยกันอยู่ ให้ลงร้อยกันจากสองสาวงานแต่ก็ได้อาจารย์เด้อเด้อพอเด้อนะครับแต่ว่าอย่าเมาก่อนลูกก่อนหลานเด้อ
ครับชลบครับ ชลบรักษาความสงบครับ
เอาอาจารย์คนงามเอ เอาช่วยอาจารย์ช่วยมาเด้อมาเด้อมาเด้อ เฮ้ย เหมือนกัน ความสัมพันธ์ละสองเราอยากกลัวใครว่าชั่วช่างเขาชาวบ้าน รักหน่อยอย่าถือว่าทรมานยังต้องการตะวันอย่าน้อยใจ เป็นจังไดถือว่าเป็นเมียอายเป็นจังไดถือว่าเป็นเมียอายบ่เคยผ่านเคยปล่อยหัวใจคอยเขาไม่ละบางครั้งนำละเงาพี่ก็ลองไป ทุกวันผมไม่มีใคร เป็นนายบังคับบัญชา เฮ้เฮ้เฮ้ ไปใส่บ่มีไผถามเฮ้ไปใส่บ่มีไผขาไผมองไผห้องคือกายามมือแรงเอ้าเฮ้เฮ้น้องคำแพงคือสิกุมใจสับสน หากคนลา ชายอีกบ่โดนสิกำมหานามนอย่ามองมนในหัวใจ ไอ้คือทอดน้องคือน้องคือทอดพี่ ไป ลายตา ไอ้เอิ้นสั่งนางมากับป่าอย่าลืมไอ้ เด้อ เอาสุดท้ายพ่อบักเบ้งแน่พ่อบักเบ้ง เอาจะรับเกสเขียวเลยครับสุขสุขเนี่ย เกเด้อ ให้จากเริ่มมาคนใหม่มานอนเคียงแต่เป็นเพียงความฝันวันใสได้คำปรึกษาอย่างกัน ตั้งแต่เราพูดกันรักสาวผู้ชายตั้งแต่วันแรก แต่เราเป็นกันเตือนใจไม่เคยเอาอย่างนี้ไม่ได้มองเขาทำก่อน กับเขาเจ้าต้องเอาอีหลีจะให้เลิกมี
ธรณีลูกนี้ไว้ ธรณีลูกนี้ไว้ เราเสียเราก็ช่วยส่งคนที่เธอ สู่เขา ดูบ้า ดูบ้า อำบอนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ป่า อยู่ป่าให้มาสอนก่อนลำดีเลิศลำให้น้ำต่อคนได้ลำหากินนั้นนอนทั่วอีสานให้ดูมองสายตาสั้นมากเลย ขยับมา เย้ บางที รู้ไหมเมื่อกองตีอย่างนี้แปลว่าอะไร เชิญชวนนะฮะ ไอ้ว่าพิษฝั่งไหน ไอ้ว่าพิษฝั่งไหนเนี่ย อ๋อ ขอบพระคุณไปอย่างเจ้าพ่อใหญ่ใจศรัทธาเจ้าพ่อใหญ่ใจสปอร์ตเออใส่เออหาลูก ขอบพระคุณที่เป็นหน้าเวที หนูต้อง ถอนใช้บัวลูกถอนใช้บัวกัน เฮ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว มันคือแม่นดนตรีเลยนะ เมื่อกองเนี่ยมันอยู่ตรงกลางกระถึกเลยเนี่ยมันถึกจังหวะ อันนี้นะโตโตน้ำของไม่เป็น สิบมาน้ำกีตาร์จะไหนเอาน้ำของ ขอบคุณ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  ตีไปแล้วแหละอาจารย์เอาให้มันเงา เดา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  เอาฮันนี่เอาฮันนี่อัน โอ้เดี๋ยวขอขอขอเข้าไป มีทองอันเหลืองประวานประวานเชิญกันลงหา ความดูความมูคนคนขยันหาเด้อ
ครับก็คลิปนี้ขอจบซ้ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
เพิ่นดูเพิ่นดูบาง หมอนี่
ครับเดี๋ยวมาคลิปใหม่ครับ
พันหา
สวัสดีครับ
โอ้